สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งคนดำนาครับ ครับบรรยากาศการดำนาประมาณสิบคน พูดจักบาทนี่ จักบาท
สี่ร้อยจ้า
วันละสี่ร้อย
จ้า
ฟ้า ด
เลี้ยงข้าวพร้อมจ้า
มาเด้อผู้ใดอยู่มาดำนาวันละสี่ร้อยครับนี่เลี้ยงเขาพร้อม
เออ
แม่นดอกเขาแก่ เขาแก่แล้วบ่ได้นั่นดอกแล้วบ่ได้
เพิ่นดำได้สองมือแล้วอันนี้แล้วให้นี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ มื้อนี้ก็สิแล้วอยู่ดอกคาดว่า
น้ำมันเยอะเนี่ย
น้ำมันไหล
ข้าวหกถุงเนี่ยห้าถุง
โอ้
ห้าถุงหกถุงเอาปลูกไป เนี่ยห้าถุงหกถุงวัน
นี่เบิ่งไห้นี่ครับนี่น้ำยังเต็มอยู่เลยครับ
เออหว่านข้าวแล้วนะนะไม่มีข้าวขึ้น ต้องดำ
ว่านเขาแล้วตายเบิดเลยน้ำท่วมก่อน
ต้องดำ
ดำเอาเอาจีได้ครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย
แกย่านเราล้ม
ไป เดี๋ยวเบิ่งทั้งพุ่นครับ
ตามคมหนาคมปลาไปไม่อยู่แล้วเว้ย
บอกแกแกย่าแกก็อยู่ตนแกย่าเราล้ม
ทาง อ่างน้ำแท้เกิดบ่อน
ก็ตัดเด้
ทางออกโอ้
แกย่าเราล้มเป็นมาแล้วยาก
พวกดำกับรับหูรับตาดำไห้เด้ออีไป
เออ
มันบ่แปลน
ใครอยู่มือนี่แดดบ่ออกนะ
มันออก
คันฮ้อนกันเล่นน้ำรดเนาะน้ำไหลปานน่ะ
ต่อยมุดเอามุดเอา
เออมุดน้ำรด
หมู่บ้านเขาต้นน้ำเบิดมือในสาม
โอ้
ผู้ใดไปเนี่ยไปถามหาแดดแล้วเนี่ยเพราะแดดบ่แห้งดี
ไม่ใช่จาน เอาเจ้ามางานแค่ จะเป็นคนนั้น ไปเว่าไม่ใช่สุขฟังไม่ใช่สุขเขาไม่ใช่จันงามงามสนุก
ข้าวหมดห้าถุงหกถุงนะเนี่ยวันเนี่ย จมอยู่ในเนี้ย
นะเป็นปี
ลกไปดำโคกน้องห่างเลยค่ะ
ตกปีผลดี
โคกน้องห่างว่าในว่านดกไปดำปุ่นเลย
ไม่ใช่สุขว่าอันไม่ใช่สุขเขาไม่ใช่มันจันปีผลดีมันจังสี่ละ
ให้ ให้ ดำแล้วให้งามเหมือนของอันอาบุญจันเด้อ ของเราเขียวตื้อแล้ว
งามกันละ เจ้าไม่ได้สิกินตายละ
ของเจ้าแตกคอเงี้ยกองแล้วอีก
ของเราเขาว่านเนาะ
ตัวละวันเนาะอันนี้ของเจ้ากอซ้ำกระตาเลยเนี่ย
อันนี้เขาดำเนาะยังงามสุดละ
ข้าวระหว่างงามหญ้าก็ไม่มี
อืมโอ้ปวดเกิน
ดำเอาห้องน้ำก็ขอวันนี้
ของ่ายๆเพื่อ
ขอใหญ่ ดำมันกันเดียวเห็นเลย
มาลงมาดำซอยกัน
เอาทองใบเราไปโดกก้า
ก็ลงมาสองมัด
ฮ้อนแล้วก็ลงน้ำช่วย
ไปโดก้าก็เอามุ้ง
ก็ลงมาสองมัดมันได้แล้ว
ฮ้อนมาได้กับโตนน้ำมานั้นมีห่วงยาง
ลูกกล้าใส่ กล้าใส่
ห้องยางบอกได้อาบน้ำ
น้ำก็ไหลคักไหลเนี่ย
อืม
ไปดูไผ
ไปจ้างดำไป
บ่ว่าดำ ดำมาได้ดอก
ลุ
พอยายจานพอเยพอเยต้นน้ำบอกข่อยมือวันข่อยโอ้ตั้งยางข่อยก็ยาม
ลุ อันพูด พูดเล่น
ได้
พูดเล่น
เอาไปทั้งหมดเนี่ยประตู
ไปอัน หาดูลึกดูย้ำให้ผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลผู้ใดเขา
ผู้ใดดับ
กูว่ากูถอยหลังมาได้
โรงพยาบาลมันเขาบอกให้ไปดูย้ำ
ยายจันตะกี้กับเจ้าหัวดำน้าสอนกา
แม่นตะกี้ก็ว่าได้ที่หนึ่งหมู่ละเรื่องรับจ้างลูกกาดำนา
บ่ บ่เอาอีกบ่
เออ
พอบ่
นี่มันเขาแล้วดิ
สมัยก่อนเนาะเออสมัยนี้เขาไหลอ่ะ
แล้วนี่แขน
เร็วไปว่าได้ดอก
แล้วนี่แขนม้วนเด้
พ่อยายโตนบอกว่า
ชีวิตมีแต่
แล้วพอแขนหลายๆเลย
ไม่ยายลินไปดันนาเลยเอาใบตายไปพร้อมไปเลย
แขนของเราหนู
เอาไว้ตายยายพอมันน่าจะเลือกตัว
มันไปใส่เบ็ดได้ฮอตเบ็ดใส่เบ็ดปลาอยู่ร้านได้ปลาตรงนี้นะ
เอาใบตายไปพร้อม
อืม พอพออยู่ดอกก้าน่ะ
บอกพญพ่อเนี่ยพ่ออยู่ดอก
รอมัน ไปวัน หลายอยู่
บัดสุดท้ายดำที่ที่
เออมันชุดท้ายดำดีๆเอา
มาข้างแม่นเบิดอยู่นั่นหลายอยู่เด้เนาะ
ฮะ
นั่นให้คนเดียวนั่นคนเดียว
บัดสุดท้ายดำที่ที่
แล้วบ่มื้อนี้แล้วอยู่โอ้
แล้ว
แล้วไปถึงนู่นละข้าวเหนียวพร้อม
อืม
ข้าวเหนียวดอกได้อยู่
นะทั้งใต้หุ่นนี่กัน
คนเอาหมดมือ
รอสนายอยู่ดี
พุ่น มื้อนี้เบิดมื้อแล้วแม่นบ่
ทั้งมือแล้วมามือ
เบื้องหน้างานเบื้องหน้างาน
ข่อยว่าได้เบิ่ง ข่อยว่ามันผู้ใด
พุ่น
จะเบาจะเบาเรียง
เพราะเขาคือสิ
ให้บ่ง่ายเลยครับเนี่ย
ข่อยบ่ได้วันบ่ได้ไปใส่บาตรเอาเจ้าล้อมือจะคุยกันคนออก
ดำ บ่ฮอดคันแท้ง่ายแล้วให้ง่ายปานนี้
ไปไป
บ้านน้อยมาดำให้งามอยู่ดอก
บ่ได้นั่งง่ายแล้วคันแท้อยู่ไกล
อาจารย์
งามก็ผู้ดำน้อยก้าหนึ่งยังไม่ดำ
คงคุณไม่ได้ว่าบ่ดีเขาก็ถอยหลังไปรถเสียง แต่เขาไม่อยากงาน
ว่าอยากย่างกับถอยไปโลด
เออ
เนาะไปดำลงดำมองนี้
เนาะ ไปโกนมาแล้วแต่แล้ว ไปถอยมาแล้วเสียงข่อยขั้นเนี่ย ข่อยบ่ไหวเลย
นี่
เอาวันหันเลยตั้งหันเลย
แต่มันมาเกิดว่าดากขึ้น
มาดาก ว่าดากลงเลยสิ
ว่าดากขึ้นว่าดาก
เอาดักลงไป
นี่ล่ะ
ว่าดากขึ้นว่าดากลงเลย ดากลงโลดบ่ไหวเดี๋ยวหน่วยน้ำ
ยางบ่ไหว ไปบ่ได้ดอกบ่สิตม
ท่านย่างหลวป้าป้าน้ำ
ไปโลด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 
ใช้ก็ได้ดอกน้ำตู้มันอยู่
แต่กับข้าวมันจะบนกามาเลย
ตกไปวางกันตกจากปากข้างไว้
กามาเลยเด้อ
ปลาไหลไปยุ่ง
เรียนหรอบ้างฮะ
อุ้ย
ป้าไปออกไป ไม่หายเรือออกว่าได้
ไป
ก็ดำรัดกู
ไปบ้าน จิรอ
เอาไปเอาไปมาหามกูออกแน่สิว่า
มันมาไหลไหลน้ำกุ้งสาต้นมานะแป๊บไหลลงมาหนึ่งสะดวก เออคนสุนัขมันมาไหลมันหนี
หวานดำก็ยังบ่ไหล
สุดยอด
กินเยอะเยอะ
ไปยุ่งหวานมัน
น้ำหลายๆกระดำเนี่ย
เขายางทางหลังเฮ็ดสวนมันมีน้ำเลยหรอ
หลายๆมันดำบ่ค่อยออก
น้ำมันลดขาไหลลงมาน้ำ
น้ำหลายๆมันตัวห้องหกมือหยิบน้ำดู
มันไหลออก นี่ตัว หันไปสุรถผ่านยาง
เงี้ยนล่ะข้างย่าง
หันหลังไปพี่เลย บ่หันมากันแท้ถึงนี่ต้อย หันไปหันมาอยู่เนี่ย
หันไปหันมา
เขายางบ่ไหวหรอกเมื่อย
มีห้องดำมีทั้งอันหวาน
นั่ง
เอาที่เธอสบายใจ
ฮ้อน โอ้ ขนาดแดดบ่ออกเด้อน่ะ ยังเป็นสีฮ้อนๆอยู่ สวยมาแล้ว โอ้มาให้ไงซะจะได้สิเลี้ยวเป็น อืมให้นี่ก็น้ำเต็มบ่กอกอยู่พี่น้อง เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ